น้ำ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  ผู้ใดลูกผู้ใด ย่าย่า
แม่
ย่าคือมานอน
คันหูว่าสิได้ไปหันไปนี่บ่นอนได้มาไปนอน
ย่า
เจ้าใส่
ย่า ย่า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  แม่ขี่ ย่าเห็นเห็นอันนี้ขี้ตมอยู่นี่แม่ขี่ ขี้
ขี้ขี้ต้มขี้ต้มขี้ต้ม
เป็นไร ขี้ แก โอ้มีคนดึงแขนไว้ ช่วยด้วยช่วยด้วยบางสี่ตัว ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ เออช่วยด้วยค่ะ จี้จ๋าจี้จี้จ๋าจี้ จี้จ๋าจี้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 ไปพ่อพ่อไอแล้วพ่อไอพ่อพ่อทำยังไงพ่อเวลาพ่อไอพ่อทำยังไงพ่อปิดปากไหม บอกสิบอกพ่อปิดปากก่อนสิ
มื้อนั้นข่อยมาหลงอยู่นี่ล่ะ
ตรงไปเลยเฮา
ตรงไปอีกข่อยมาหลงอยู่ซอยนี่
อืม
ก็ว่า
อืมชิมัม เอาใบเอาเอาใบเอามาเปิดขึ้น เนี่ยเอาไว้เอาไว้เลยเก็บเลย เก็บเลยค่ะ เก็บเลยเก็บเลยชับชับชับ บีบบีบบีบก็ได้บีบก็ได้บีบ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  บีบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายถาม
มามามา เออมา
ลงมามาเออเออนี่จะหือกระบอนี่พวกนี้หนาวคักๆนี่
จำไว้
บีบี นี่หน่อยนี่มันบอก
ป้าป้า ป้าเด้อป้าป้า
โน่ไป
อ่ะเอามานอนนอนนอน
ลุงอยู่ลงไปสิ
โอ้ย โนไปเหรอ
เลยแต่ชอบแบบนี้ที่ร้านขายผลไม้
เออ ไฟแดง จับปลา
เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป
ปิดปิดปิดเอามาเอามาเอารับรับ
เอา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 
ปิดปิดจดหมายนะบีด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 จดหมายบีดบีดข้างหลังนี่ข้างหลัง
เออเออจ้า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 มานี่จ้าจ้าจ้ามานี่จ้า
นี่ บีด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  บีดบีดจดหมายบีดบีด
มาสิเอายานั่นมาให้เรานำกับบ่ได้เอามาสยานั่น ยาอีหยังก็
จากไปแล้วจากอีสานบ้านไกล
อืมจักเบาหยัง
ที่ไหน
นี่วะ
หลายปีบ่มา
เอาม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 า มามาเอามาพ่อมามา เอา
ใส่นี่เหรอ
เอา
ใส่นี่เนาะ
อืม
เนาะ
อืม คนสวยใครสวย
ใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวยยกมือขึ้น